สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะมื้อนี้ก็ มาซื้อของนะคะของกินอยู่ UD Town ค่ะ ซึ่งก็เป็นแหล่งรวมของกินที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะซื้อน้ำค่ะ แล้วก็จะไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะกลับไปที่โรงพยาบาลนะคะ วันนี้มีภารกิจตอนเย็นอยู่ดึกนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะเลยจะมารีวิวของกินให้ดูกันนะคะ ว่าเวลามาเดินที่ UD Town เนี่ยชอบกินอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยขอแวะอีกร้านหนึ่งก่อนนะคะ ซึ่งเห็นคุณลุงแล้วสงสารนะคะ เพราะว่า ชอบซื้อข้าวแตนกลับบ้านตลอดเลย แต่ว่าพอดีมาเจอคุณลุงท่านนี้นะคะ ท่านขายขายข้าวแตนอยู่ที่ UD Town ก็เลยรู้สึกว่าต้องอุดหนุนซะหน่อยค่ะทุกคน คุณลุงเขาขยันนะ ขยันเราก็ต้องอุดหนุนนะทุกคนนะ เราไปอุดหนุนกัน
มาแล้ว
ไป เอาห้าถุง เอาห้าถุง ฮะ เอาอะไรหยิบหยิบมาเลยค่ะคุณลุง ได้หมดเอามาเลย
เอาละสี่สิบบาท
นะตอนนี้ก็มีน้องใจดีมาช่วยซื้อด้วยนะคะ หยิบมาเลยจากคุณลุง หยิบมาเลยค่ะ ได้หมดเอามาเลย ถุงละสี่สิบบาทค่ะทุกคน อยู่ตรงมุมตรงนี้นะคะ อ๋อไม่ใส่ถุง สี่ห้ายี่สิบนะ โอเค มาขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันเลย
ขายทุกวันเนาะ ได้เสียค่าที่ไหมตรงนี้น่ะ
สองร้อย
อ๋อ เสียค่าที่สองร้อยเนาะ โอเค อย่างน้อยก็ได้ค่าที่ไปแล้วเนาะ นี่นะคะ ได้ของแล้วค่ะเต็มไม้เต็มมือเลย เดี๋ยวไปรีวิวที่ห้องยากันนะคะทุกคนค่ะ ไปกันเลย ฮัลโหลแล้วก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะมารีวิวทีละอย่างนะคะ ว่าเวลาไปเดิน UD Town เนี่ยชอบกินอะไรค่ะ อร่อยจริงปะ ว่าแล้วพี่อะพี่ถ้าเกิดพี่พี่ไป UD Town ตรง UD Town นี่นะคะ
มันต้องเป็นร้านมันเก่าแก่ ตู้จะปิดยัง
อย่างแรก
คนรู้เลย
อย่างแรกก็คือข้าวจี่ชอบกินข้าวจี่มาก แล้วข้าวจี่ร้านนี้จะมีไข่ปิ้งด้วย
มีแต่ที่เสือชอบกิน
ถ้า ถ้าไข่ปิ้งอุดรเนี่ยมันจะต่างแตกต่างจากไข่ปิ้งที่อื่น คือไข่ปิ้งอุดรเนี่ยมันจะข้างในมันจะอารมณ์แบบไข่ตุ๋นญี่ปุ่น
อืม
เลยไข่ปุ่นเนี่ยตักกินได้อารมณ์แบบไข่ตุ๋นอารมณ์
แต่จังหวัดอื่นไม่เป็นอย่างนี้
แต่วันอื่นจะใส่แป้งมันจะแข็งแข็ง
อืม
จริง
มันก็จะแบบรู้สึกไม่อร่อย
จริง
แต่ไข่ทรงเครื่องร้านนี้อร่อย อันนี้คือเชิญลองเลยนะคะ เพราะว่ากินไม่หมดแน่นอน คือกะว่าจะมาเผื่อทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะต้องไปซื้อก็คือไข่หมึกชอบกินมากตอนนี้ยุบละ เพราะว่ามันร้อนๆเนาะแล้วมันมีผักอยู่ข้างล่าง
อืม
แล้วก็
มีคนละข้าวกันเหรอคะพี่
อันนั้นข้าวก่ำอันนั้นเขาเรียกข้าวก่ำแล้วก็อันนี้ก็คือ
มันมีข้าวดำกับข้าว
ข้าวด
แมลงตัวนั้นแมลงสามชนิด แต่จริงๆอ่ะถ้าชอบกินจริงอ่ะชอบกินดักแด้เดี๋ยวจะโชว์แมลงความแมลงให้ดู
มันสูงไป
นี่นะคะ นี่ใส่ปากเลยค่ะ อือหือร่วง
ำแสดงละครนะคะวันนี้
แสดง
ต้อง
ละคร
โซจูสัก
เก่งค่ะ
อร่อยจ้ะทุกคน
ตึกหนึ่ง
ได้ค่ะ
ต้องบติด
สามอย่างปะวะไม่สีน้ำก็ต้องเป็นอย่างนี้ เวลาเดินนะได้แต่อย่างเดิมอย่างอื่นไม่ไม่ซื้อเลยไอ้พวกอาหารแบบพวกพวกอาหารฝรั่งก็เยอะนะแบบพวกอะไรนะผักขมอบชีสหรือพวกสไตล์อย่างนั้นน่ะก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีแบบพวกคนฝรั่งมาทำเลยของรวมรวมของอร่อย
มันคืออยู่ระหว่างยูดีใช่ไหมคะพี่
ใช่เนี่ยอยู่
อยู่หลังโลตัสเลย
อยู่หลังโลตัสอ่ะ
หลังโลตัส
มันจะเป็นแบบ street food นี่แหละเขาเรียก street food
เป็นถนน
ซึ่งเปิดตอนเย็น
ใช่
ใช่ไหว
อ๋อ
อร่อยไหมไข่ปิ้งอร่อยอร่อยกว่าที่นั่นไหมอร่อยกว่าโมโคโมโคอะไรนะไหมที่
อร่อย พี่ <laughs> อร่อยค่ะ
พี่กินแล้วพี่รู้สึกว่า
แต่เสือจะกินเยอะแล้วตะบะแตก
อืมพี่กินแล้วพี่รู้สึกว่า
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
ไม่อันนี้พี่ซื้อมาเผื่ออยู่แล้วกินรู้สึกว่า
เสือต้องกินเยอะมาก
นึกถึงไข่ไข่ปิ้งตรง street food ทันที
นะไปพบคุณตาล
อืมที่งานทุ่งก็อารมณ์นี้นะไข่ปิ้งอ่ะ
มันปิดแล้วพี่
อืม
หมอเอจะเป็นยังไงเนี่ยอยู่ตรงนั้น
เทคนิค
อืมก็
ตื่นเต้นนะ
มันเหมือนว่ามันง่วงอะค่ะ
เขาให้ตอบคำถาม
ใช่คือคือเหมือนแบบจริงๆเราไม่ได้บทพูดเยอะแต่เหมือนต้องฟังตลอดว่าเขาจะคุยกับเราเมื่อไหร่
อุ้ยร่วง
ตะบะแตกกินเยอะ
อือหือ
นะคะ
อืมไม่ค่ะหายร้อนแล้ว
มีน้ำอะไรซื้อน้ำอะไรกินดีพี่ไม่อ้วน
ชามะนาว หวานน้อย น้ำผลไม้
อืม
สกัดเย็น
ผลไม้
ร้านอะไรนะคะพี่ปุ้ยที่หนู
น้ำผลไม้
หือ อันนี้มันก็จะมีจิ้งหรีด
อ้าวพี่ยังไม่เลิกอ่าน
มีดักแด้ แล้วก็มีแมงสะดิ้ง กด กด กดเข้าเข้าออก อืม
<laughs> เค็มๆ
อร่อยมาก